วันนี้นายกเข้าสภาไปชี้แจงกับวุฒิสภา
ครับ
เรื่องของเงิน Digital wallet เออ
ครับผม นะมีร้องห่มร้องไห้นะฮะจะซื้อวัวซื้อควายทำไมไม่แจกเป็นเงินสด
<laughs> นี่ อ่า โอ้ย
นะ
นะ
ก็สนุกดีสวที่มาจากประชาชนเยอะเขาก็ต้องตั้งคำถามอะไรแบบนี้แหละแต่บางคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันหน้าที่หรือเปล่า
<laughs> อืมอืม เออ เออ
อยู่ผิดสภาไหมอะไรเงี้ยแต่ผมถือว่ามีสิทธิ์ถามได้ทั้งนั้น
เออใช่ อืม
นะครับมีสิทธิ์ตั้งคำถามกับท่านนายกรัฐมนตรีให้อธิบาย
ครับ
ได้เหมือนกัน
แต่ดูเหมือนว่าวันนี้ก็ผ่านนะ
ครับผม
ผ่านทั้งหมด
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมนะอย่างที่คุณจุลพันธ์ก็ออกมาอธิบายแล้วนะครับว่า
อืม ครับ
มีอยู่ 2-3 ประเด็น
อืม
นะครับที่เป็นเรื่องที่มีการตั้งข้อสังเกตกัน
ครับ
นะครับ หนึ่งก็คือกรณีว่าทำไมไม่จ่ายเงินสด
อืมอา อันนี้ถูกถามกันค่อนข้างมาก
ประเด็นก็คือ ประเด็นก็คือว่า มันจ่ายเงินสดมันเอาไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่หรือพี่เอาไปเก็บ
อืม
ก็จะไม่ตอบโจทย์วัตถุประสงค์
อืม
อันนี้ไม่ใช่ทำรัฐสวัสดิการ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่การสงเคราะห์
เออ
มันเป้าหมายมันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เอ๊ะถ้าจ่ายเงินสดแล้วเอาดอกเอาเงินไปจ่ายอะไรดอกรายวันนี้
ไม่ได้แต่เขาคาดหวังอย่างนี้พี่เสกเขาคาดหวังว่า
ไม่ได้ <chuckles>
ถ้าดอกรายวันคุณต้องจ่ายอยู่แล้ว
เออ
แต่เงินตรงนี้คุณเอาไปซื้อข้าวของกิน
อืม
แล้วไอ้เงินที่เคยประหยัดเคยซื้อข้าวของกินน่ะคุณก็ไปใช้ดอกซิมันก็เหมือนกัน
อา เอาไป อาเปลี่ยนวิธีการใช้เสีย
ใช่แต่เขากังวลว่า
อืม
ตามทฤษฎีของเคนส์เนี่ยมันคือ multiplying propensity ใช่ไหม
ครับ
multiplying effect ที่อยากให้เกิดก็คือว่าเงินหมุนไปหลายรอบ
อืม ครับ
เขาก็เลยต้องออกแบบให้มันเป็นแบบนี้เพื่อไม่ให้เงินมันถูกเก็บ
อืม
ผมได้หมื่นเก็บเข้าเซฟปั๊บโครงการเจ๊งครับ
อืม
แต่ถ้าผมถูกบังคับให้ต้องใช้
อืม
ร้านอย่างน้อยต้องหมุน2รอบก่อนไปแลกเงินสดเนี่ย
อืม
มันเป็นการการันตีว่าอย่างน้อยเงินมันต้องหมุนกี่รอบ
อา
มันจะต้องมีการพูดง่ายคือเกิดประโยชน์นะครับ
อืม
ของการหมุนเวียนของตัวเงินตัวนี้ในระบบเนี่ย เพื่อสร้างเขาเรียกว่าโอกาสการส่งต่อและการใช้จ่ายที่มันพูดง่ายก็คือมีคนผ่านมือเงินตัวนี้มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมครับเช่นผมใช้ของผมซื้อของพี่เสกพี่เสกไปซื้อของของพี่ช่างกล้อง
ครับ
พี่ช่างกล้องก็ไปซื้อของของพี่คนนึงอย่างเงี้ยอ่ะ
อืมอืม
เงินมันหมุนไปอย่างนี้มันจะก่อให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้น
อืม อืม
เรื่องที่2ที่เป็นกังวลกันมากคือภาษี
อืม
จะโดนไหมหาเปร่แผงลอยร้านเล็กๆ SME อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อใช่อา ร้านค้าเนี่ยกลัวกันมาก อืม
คุณจุลพันธ์บอกว่าตัวระบบเนี่ยไม่ได้เชื่อมต่ออะไรกับสรรพากร
เออ
แกอธิบายอย่างนี้หนึ่งไอ้ตัวใหญ่อะมันอยู่ในระบบอยู่แล้วไม่มีปัญหา
อาใช่
ตัวเล็กเนี่ย <coughs> ยังไงก็ไม่โดน
อืม
เพราะคุณจะขายยังไงให้ได้ล้านเก้าล้านแปดล้านเก้ามันยากมากเลยเพราะฉะนั้น
มันยากนะเออ
ภาษีมันถูกยกเว้นอยู่แล้วสำหรับคนที่มีรายได้ไม่ถึง
อืม ครับ
ถูกไหมครับหรือจ่ายก็น้อยมากใช่ไหมฮะ
อืม
แต่แกพูดไม่ได้แบบชัดมากแต่แกพยายามจะบอกว่าแต่เรื่องภาษีนี่ไม่น่ากลัวนะ
เออ
พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าได้โอกาสพูดง่ายก็คือยอดขายคุณเพิ่ม
ครับ ครับ
แล้วมันถึง
อืม
มาเข้าระบบดูสิ
ผมว่าคนกลัวเกินไปไหม
กลัวเกินไปพิเศษเพราะหนึ่งการจดทะเบียนบริษัทเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นเครดิตนะ
อืม เออ
หลายแสนบาทนะ
ครับ
พูดง่ายคือเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆที่คุณสามารถหักลบจากการค้ากำไรจากการค้าขายได้2มันไปหักต้นทุนได้
อืม อาใช่ อืม
ไอสิ่งที่คุณซื้อมาเป็นต้นทุนขายเนี่ยและ
ครับ
3บางทีคนเท่าที่ผมถามส่วนใหญ่เนี่ยพี่เสก
ครับ
คนไม่เข้าใจว่าอีภาษีนี่คืออะไร
อืม
คือผมซื้อมาผมก็จ่ายแวต
เออ
แล้วเวลาผมขายผมผลักภาระแวตให้ลูกค้า
อืม
และผมต้องนำส่ง
เออ
ใช่ไหมฮะนั่นคือส่วนที่ 1ส่วนที่2ก็คือพอมีกำไรทั้งหมด
ใช่ อืม อืม
ของตัวนิติบุคคล
ครับ
ผมก็ต้องยื่นภาษีถูกไหมครับแต่ว่ามันเป็นกระบวนการที่ไม่ได้สลับซับซ้อนเกินไป
อืม อืม
ถ้ารายได้คุณถึงแล้วคุณเข้าระบบเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้วิธีการคำนวณวิธีคิดต้นทุนต่างๆของคุณเนี่ย
อืม
มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
และมันมีประโยชน์ไง
อืม
หมายความว่าถ้าคุณค้าขายโทษนะครับไม่ได้อยู่ในระบบเลย
ครับ เออ
โดนตรวจจับได้เนี่ยคุณโดนกันอ่วมนะ
ก็โดนเหมือนกันเออ
แต่ถ้าคุณอยู่ในระบบคุณยื่น
อืม
แม้ว่ารายได้คุณไม่ถึงแต่คุณยื่นเนี่ยเขาก็ไม่เก็บนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นทำเป็นระบบมันคือการหนึ่งแหละถ้าเงินมันพอเสียภาษีก็ช่วยชาติบ้านเมืองนะ
อืม
สองก็คือถ้าเศรษฐกิจมันโตในอนาคตแล้วคุณเติบโตได้ในอนาคตเนี่ย
อืม
ระบบ structure ของบริษัทคุณมันก็จะเป็นระบบมากขึ้น
อืม
ผมคิดว่าเป็นผลดี
ครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่คุณจุลพันธ์พูดวันนี้เพื่อตอบปัญหาตรงนี้ว่าหนึ่งเล็กๆรายเล็กไม่ต้องกลัวแต่โดยทางอ้อมแกพยายามจะบอกว่า
เออๆๆ อืม
แต่ถ้ารายได้ถึงก็มันโดนอยู่แล้ว
มันโดนอยู่แล้วล่ะอืม
มันโดนอยู่แล้วนะฮะแต่มันโดนอยู่แล้วสำหรับคนที่จดทะเบียนไง
อา
แต่คนที่ยังไม่ได้จดทะเบียนบริษัทหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยแต่รายได้ถึงเนี่ย
ครับ
ท่านบอกว่ามาดูซะไม่ใช่เรื่องน่ากลัว
อืม
มันมีข้อยกเว้นมันมีอะไรมีเครดิตมีอะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมด
อืม
ซื้อรถเนี่ยยังเอาไปหักได้เลย
อืม
36,000 บาทต่อเดือน
เออ
รถบริษัทเนี่ยใช้เพื่อการขนส่งอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยพูดง่ายคือเอาไปหักภาษีได้
เออ ครับ
มันมีผลมันมีสิทธิประโยชน์อยู่
อืม
ใช่ไหมฮะทีนี้รัฐบาลจะทำยังไงที่จะออกมาอธิบายและใช้โอกาสเนี้ย
อืมอืมอืม
ในการที่ไม่ใช่แค่ให้ร้านค้าเข้าโครงการ
ครับ
แต่อยากให้ร้านค้าได้องค์ความรู้เรื่องของการเข้าสู่ระบบภาษีด้วยนั่นคือข้อที่ 1ในกรณีธุรกิจ
อืม อืม
SME ที่มีรายได้เกิน 1.8 ล้านอะไรขึ้นไป
ครับ
แต่สำหรับรายเล็กๆเนี่ยผมอยากให้รัฐบาลเริ่มคิดนิดนึงว่ามันมีวิธีการคำนวณในการเก็บภาษีในวิธีรูปแบบอื่นๆยังไงบ้าง
อืม อืม ครับ
อย่างผมตอนเรียนอยู่ต่างประเทศเนี่ยภรรยาผมค้าขายบนเว็บไซต์เงี้ย
อืม อืม
เว็บไซต์จะทำหน้าที่เขารู้นี่เงินเข้าเงินออกเท่าไหร่เขาทำหน้าที่หักหน้าที่จ่ายให้เราเลยเราก็ happy สิ
อา เออ อืม
ใช่ไหมถือว่า เราค้าขายแล้วก็ตัวกลางเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการส่ง
อืม ครับ
และบอกเลยว่าถ้าขายเกินเท่านี้
อืม
เกินเงินเท่านี้ถึงเท่านี้โดน 0.5 ถ้าเกินเท่านี้โดน
อา
1% โดน 2% และหักหน้าที่จ่ายไป
ครับ
เราเริ่มทำอะไรแบบนี้กันไหมแต่เท่าที่ผมทราบกรมการปกครองนี้มีใบอนุญาตหลายประเภทเยอะแยะไปหมดเลยนะ
อืม อาๆๆใช่
ที่เก็บเป็นปีเก็บอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเราต้องส่งเสริมสิ่งนี้มากขึ้น
ครับ อืม อืม
แม่ค้าหาบเร่แผงลอยเนี่ยเอาไปนับชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ได้หรอก
ครับ
แล้วคุณต้องเสียภาษีตามโครงสร้างปกติมันเขาอยู่ไม่รอดอยู่แล้ว
อืม
แต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยก็คือว่า คุณเหมาจ่ายได้ไหมอ่ะเดือนละพันเอาปะ
เออเออเออ
ถือว่าเสียภาษีให้สิทธิประโยชน์ด้วย
เออ เออ
นะแต่ เทศกิจไม่กวนใจเอาไหม
อืม
ก็อาจจะเอานะ
สิ่งหนึ่งที่ผมว่าหลายคนกลัวเพราะว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อน แล้วพอมีเรื่องนี้เข้าไปคนเลยกลัวว่าเศรษฐกิจไม่ดีอยู่แล้วภาษีไปอีกเออ
ใช่ มันจะกลายเป็นต้นทุน มันจะเพิ่มขึ้นไป
อืม
นะ ก็แต่ผมเชื่อว่ารายเล็กรายน้อยอ่ะไม่ถึงหรอกไม่ต้องกลัวแม่ค้าหาบเร่แผงลอยอะไรเงี้ยเข้าระบบเลยครับไม่มีปัญหาตัวนี้ก็จะเปิดโอกาสให้คุณ
ไม่ถึง อืม
เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการหมุนเวียนอย่างน้อยถ้าเงินหมุน2รอบนี่คือ1ล้านล้านนะ
ครับ
คุณก็จะมีโอกาสในการที่จะทำมาหากินได้
อืม
ไม่ต้องกังวลแต่ผมคิดว่าสิ่งที่คุณจุลพันธ์พูดกำลังพูดถึงไซส์กลางๆที่กึ่งอยู่ในระบบกึ่งนอกระบบอะไรทำนองเนี้ย
อ่า อืม ครับ
นะครับแต่เขายืนยันว่าจะไม่เข้าไปตรวจสอบ
ครับ
แต่ถ้าอยากที่จะเข้าสู่ระบบ ได้ไม่ใช่เรื่องยากและไม่ใช่เรื่องน่ากลัว
ครับจริงๆไซส์กลางๆเข้าเหอะอาจารย์
ครับผม
พอถึงปลายปีคุณก็มีวิธีเราไม่ต้องบอกอาจารย์
ใช่ ใช่
<laughs> เรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวสักนิดดีกว่าอาจารย์ล่าสุดครม.ก็มี
ครับผม
อนุมัติงบกลาง 433 ล้าน
ครับ
กระตุ้นการท่องเที่ยวในระยะเร่งด่วนอันนี้น่าจะเข้าใจว่าในกลุ่มของ ธุรกิจขนาดกลางเรื่อง
ขนาดย่อมอะไรประมาณนี้
ที่หลายคนโอดโอยกันมาค่อนข้างมาก
ครับผมก็มันเป็นช่วง
อืม
low season ครับที่เมื่อมัน
ครับ
low season ปั๊บก็จะทำอย่างไรนะครับที่จะเอาไปใช้กระตุ้น
อืม ครับ
นะครับโดยเป็นโครงการเพื่อการทำตลาดท่องเที่ยวไทยผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ในการเสนอขายสินค้าและบริการท่องเที่ยวไทยเหมือนเที่ยวด้วยกัน
เออ เออ
จากเดิมที่
นะ
ให้เป็นแพ็กเกจ พูดง่ายคือจองโรงแรมแล้วไปจ่ายมีเครดิตมีนู่นนี่ให้ไปกินข้าว
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นลักษณะเป็นคูปอง
ครับ
แล้วก็ให้เอกชนเอาส่วนลดตรงนี้ที่ได้รับการสนับสนุนจากททท.ซึ่งเป็นเงินงบกลางตรงนี้เนี่ย
อืม อืม
ไปให้เป็นส่วนลดเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว
อืม อืม
ภายในประเทศมากขึ้น นะครับ
อืมอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พยายามดำเนินการแล้วก็ เรียกร้องกันมาจนตอนนี้
ใช่ครับอันนั้นคือ
ถือว่า น่าจะเป็น
ให้คนไทยเที่ยวกับ2คือเน้นไปที่เมืองรอง
อืม
ก็จะมีโครงการเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวไทยให้ไปเที่ยวเมืองรองด้วย
ครับ อืม
ในงบประมาณประมาณ400กว่าล้านบาทเนี่ย
อืมสิ่งสำคัญนี่เห็นบอกว่าเรื่องของชุมชนท้องถิ่นด้วยนะอาจารย์
นะฮะ อันนี้เรื่องใหญ่
ได้ประโยชน์เลยอ่ะ
เงินต้องกระจาย
เออ
นะครับไม่งั้นนี่เหนื่อย ครับผม
ณตอนนี้คนก็หันไปเที่ยวเรื่องชุมชนท้องถิ่นค่อนข้างเยอะ
ก็เริ่มมากขึ้นพี่มันใหม่ด้วย
อืม เออ
มันเป็นเรื่องใหม่มันเป็นเรื่องตื่นตาตื่นใจนะ
ใช่
ผมไม่เคยเลยเราโตมาตอนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่ก็พาไปวังแก้วไปเที่ยวสวนสยามไปเนี่ย
อืม
ลูกๆผมสมัยนี้เขาไปเที่ยวฟาร์มนะ
เออ
ไปเล่นกับควายไปเล่นกับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรายังตื่นตาตื่นใจเลยว่า
นะ
มันน่าสนุกดีแล้วมันก็เป็นโอกาสที่
อืม
ชุมชนเนี่ยก็จะหาสรรหาใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
เขาเรียกว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว
อืม อืม ครับ
ลูกเด็กเล็กแดงเล่นกันเต็มพื้นที่ไปหมดผมว่ามันก็เป็นโอกาสสำหรับทุกคน
อืม
ที่ใช้แบบความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สร้างก็เรียกว่าจุดท่องเที่ยวใหม่ๆอ่ะ
อืม
นะฮะเพื่อดึงดูดคนให้ไปแวะไปเยี่ยมไปใช้ตังค์ไปกินไปอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับผมเจอรู้จักกับทางผู้นำชุมชนในพื้นที่อำเภอเสาไห้สระบุรี แกมีความคิดที่พยายามจะเอาวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนทั้งแหล่งท่องเที่ยวทั้งความเป็นมาของพวกเขาเนี่ยเอามาขายอ้าวชุมชนเราเวียงเป็นยังไง
ครับ
เรื่องของวิธีการดำนาเป็นยังไงเรื่องของวิธีการเลี้ยงปลาถูกวิธีทำไง
คนอยากรู้ว่า
ตอนเนี้ยกลายเป็นว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเออ
รายได้เลยไหมเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นแหล่งรายได้เลย
เออ
มีอาจารย์เฟย์นะครับที่คณะศิลปศาสตร์เนี่ยลองไปเที่ยวตามที่ททท.แนะนำที่โคราชอ่ะ
อา ครับ
ที่มันมีปราสาทหินคือจะมีแมปเลยว่าวันหนึ่งถ้าคุณไปเที่ยวเนี่ยคุณจะไปแวะดูอะไรได้บ้าง
อืมๆๆ เออ
แค่ตื่นตาตื่นใจนะ
นะ
คือมันมีอะไรดูเยอะมากแต่ว่าเรายังไม่เขาเรียกว่าอะไรพุชมันออกมาให้อยู่บนแมปอ่ะให้คนเห็นให้คนรู้ว่าเฮ้ยมันมีเส้นทางตรงนั้นมีแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้
อา อืม อืม
นะครับแล้ว เมืองนอกเนี่ยเราชอบไปดูศิลปะเราไปดูโบราณวัตถุอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บ้านเราก็มีเยอะนะครับ
อืม
กลายเป็นว่ามีเยอะไปหมดแล้วก็
อืม
พิพิธภัณฑ์รูปแบบใหม่ๆโดยที่คนที่จบใหม่ๆเนี่ยเขาก็
ครับ
ตั้งสวยงามทำแบบ ได้มาตรฐานมากแต่
อืม
ส่วนใหญ่เป็นภาษาไทยมันต้องปรับเป็นภาษาต่างประเทศเพิ่มเติมหรือว่าในต่างประเทศที่ผมไปก็คือว่ามีหูฟังเลย
อืมครับ อืม อืม
ใช่ไหมเราก็เช่าหูฟังแล้วก็ฟังเป็นภาษาตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ อืม
อันนี้ช่วยกันส่งเสริมเพราะว่าอย่าลืมว่าชาวตะวันตกนอกจากมาดูธรรมชาติแล้วเขาชอบดูประวัติศาสตร์วัฒนธรรม
อืม ครับจุดหนึ่งที่ไปคือเชียงดาวโอ้โฮอาจารย์กลายเป็นไม่น่าเชื่อชุมชนที่เข้าไปลึกมากห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ2-3ชั่วโมงเนี่ย ฝรั่งอยู่เยอะมาก
เต็มเลยใช่ไหม
เพราะเงียบเป็น
อันนี้ชอบแซวกันนะ ฝรั่งมันรู้แหล่งดีกว่าคนไทย
เออใช่
<laughs> บางทีมันซอกแซก
เออ
ไปถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์
อืม
แล้วก็ควรจะสนับสนุนให้ คนได้รู้จักมันมากขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่ง
ครับ
หลายคนเคยตั้งข้อกังวลก็คือว่า
อืม
อะไรที่เคยมันอยู่กับธรรมชาติพอทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวมันมีกลุ่มวิธีคิดแบบเอาปูนเอาอะไรไปเทแล้วมันก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบ
อืม เออๆๆ มไม่อืม
พาณิชย์เกินไปอย่างเงี้ยแต่ว่าจะทำยังไงที่จะผสมผสานให้มันยังคงรักษา
อืม
วัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมแบบเดิมเพราะนั่นแหละคือจุดขายที่มันจะสร้างเม็ดเงินได้มากเพราะมันมีความแปลกใหม่มันมีความออร์แกนิกในตัวมันเองอยู่แล้ว
อืม ของท้องถิ่นไว้อืม อืม ครับ